สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาย้ายจานสัญญาณดาวเทียม เค ยู ครับ ติดตั้งใต้ชายคานะ สังกะสีสันไทยบัง สัญญาณมาไม่ถึงนะครับ สัญญาณไม่มีก็ต้องย้ายครับ นะใครที่เจอปัญหาติดตั้งใต้ชายคาใต้ต้นไม้ต้องย้ายออกในที่โล่งนะครับ เพื่อให้สัญญาณที่ส่งมาที่หน้าจานนั้นรับได้อย่างเข้มข้นแรงชัดเจนนะครับ ก็ต้องติดตั้งหาที่โล่งๆนะความแข็งแรงก็ต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับ เวลาเจอลมเจอพายุอะไรจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เครื่องเช็คสัญญาณครับ จับสัญญาณแล้วก็จูน ก็จะได้สัญญาณที่ดีที่สุดนะครับ